วิธีรับมือและจัดการคนใจร้ายๆ ผมได้รับคำถามจากผู้เข้าสัมมนาบ่อยมากๆเลย โดยเฉพาะหลังจบสัมมนาจะมีน้องๆเดินมาสอบถามพูดคุยอยู่บ่อยๆว่าอาจารย์จะทำยังไงดี หนูพยายามทำดีกับพี่เขาแล้ว แต่พี่เขาก็ยังพูดไม่ดีกับหนู ยังพูดจาทำร้ายความรู้สึกหนู ผมพยายามไปช่วยคนนั้นแล้ว แต่เขาก็ไม่เคยช่วยอะไรกลับมาเลย เราไม่เคยว่าร้ายเขา แต่เขาชอบมาว่าร้ายเราลับหลัง ทำไมคนเราถึงใจร้ายกันได้ขนาดนี้นะครับ ฉะนั้นในองค์กรโดยเฉพาะในองค์กรทุกวันนี้ที่ผมได้มีโอกาสไปพบไปเจอคำถามแบบนี้เกิดขึ้นในองค์กรเยอะมาก มันเลยเป็นเป็นเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้คนไม่อยากพูดคุยกัน ทำให้ความสัมพันธ์ของคนในองค์กร ขาดหายด้อยกันไป และเกิดความไม่เข้าใจและเกิดความขัดแย้งกันในที่สุด ฉะนั้นผมจะมาเฉลยครับ ทำไมคนเก่งๆ คนนิสัยดีๆ เขาถึงใจร้ายๆต่อกันได้นะครับ จากตามหลักจิตวิทยา ตามหลักผลของวิจัยเชิงจิตวิทยา เราพบว่าคนที่ข้างในอ่ะเขามีความทุกข์ พวกเราเคยมีความทุกข์ไหมครับ สังเกตไหมครับ เวลาคนเรามีความทุกข์ เราก็มักจะเอาความทุกข์ของเราอ่ะแสดงออกมาผ่านสีหน้าผ่านคำพูด และไปกระทบต่อคนอื่น แต่จริงๆนะ เราไม่ได้ตั้งใจเลย เราไม่ได้อยากจะส่งความทุกข์ของเราให้กับใครเลย แต่พอข้างในเรามีความทุกข์มากเกินไป ความทุกข์มันจะผ่านออกมาทางสีหน้าและคำพูด เวลาคนเรามีความเครียด สังเกตไหมครับ เวลาเราทำงานเครียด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  หน้าตาเราก็จะเป็นไงครับ คิ้วขมวด หน้าเข้ม ใครเดินผ่านไปผ่านมา เราก็ไม่อยากทักไม่อยากคุย ใช้เวลาคนเราข้างในมีความเครียด เขาก็จะส่งความเครียดของเขาออกไปให้กับคนอื่นโดยที่เขาไม่รู้ตัว หลายคนหรือบางคนเป็นคนที่ข้างในมีความเจ็บปวดนะครับ เจ็บปวดจากอะไรครับ เจ็บปวดจากการที่โดน เจ้านายดุมา เจ็บปวดจากการพูดจาไม่ดีของลูกค้า เจ็บปวดจากคนที่บ้านกระทำเขามา และเวลาคนเรามีความเจ็บปวด เขาก็จะมักจะส่งความเจ็บปวดของเขาอะออกไปให้กับคนอื่น โดยที่เขาก็ไม่ตั้งใจ ฉะนั้นจริงๆ ผมพบความจริงว่าคนเราในโลกใบนี้ไม่มีใครอยากเป็นคนใจร้ายครับ คุณผู้ฟังอยากเป็นคนใจร้ายไหมครับ ไม่มีใครอยากเป็นคนใจร้าย แต่คนที่ใจร้าย หรือคนที่พูดจาทำร้ายความรู้สึกคนอื่น คือคนที่สะสมความทุกข์ไว้ในใจของตัวเองมากเกินไปครับ ฉะนั้นถ้าวันนี้คุณผู้ฟังอยากจะเป็นคนที่ไม่ใจร้ายต่อคนอื่นทำดีต่อผู้อื่น สิ่งที่เราต้องฝึกฝนอย่างมากคือ เราต้องรู้จักกำจัดความทุกข์ในใจของเราออกไป เราต้องกำจัดความเจ็บปวดในใจของเราออกไป ฉะนั้นวันใดที่เราเลิกงาน วันไหนที่เราโดนเจ้านายตำหนิ โดนลูกค้าตำหนิ เลิกงาน เราต้องเรียนรู้ที่จะลืมครับ เรียนรู้ที่จะยกโทษครับ เรียนรู้ที่จะให้อภัยครับเพราะถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะยกโทษให้อภัย เหมือนเราสะสมขยะของความทุกข์อะไว้ในใจตัวเราเองเยอะมากๆเลย ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ พวกเราทุกคนมีบ้านอยู่กันไหมครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีบ้านอยู่ คำถามง่ายๆ เรารักบ้านของเราไหมครับ ผมก็เชื่อว่าทุกคนรักบ้านที่อยู่อาศัยของเรา และถ้าเรารักบ้านเรา เราจะเอาขยะในบ้านไปทิ้งนอกบ้านวันละกี่ครั้งหรือกี่วันครั้งครับ ทุกคนจะตอบว่าอย่างเฉลี่ยก็คือวันละหนึ่งครั้ง ผมก็ถามต่อ ถ้าเราไม่ทิ้งขยะในบ้านเรา เราสะสมขยะเหล่านี้ไว้หนึ่งสัปดาห์ บ้านของเราจะเป็นไงครับ ก็จะเต็มไปด้วยกลิ่นสกปรก เต็มไปด้วยกลิ่นเหม็น สะสมต่อไปอีกหนึ่งเดือน ขยะเหล่านี้ก็จะล้นบ้าน เราก็จะอยู่บ้านเราไม่ได้ กลิ่นเน่ามันก็จะส่งออกไปนอกบ้านมันก็เหมือนกับคนเราที่เก็บขยะไว้ในใจอะ สุดท้ายขยะความทุกข์ในใจมันก็จะส่งออกมาเป็นสีหน้า เป็นคำพูด เป็นการกระทำร้ายๆที่ไปกระทำต่อคนอื่น ฉะนั้นคนที่ทำงานต้องพบปะผู้คน ต้องพูดจาดีกับผู้คน ยกตัวอย่างเช่นงานบริการ งานขาย งานสื่อสารประชาสัมพันธ์ คนกลุ่มนี้สำคัญที่สุดเลยครับ คุณต้องจัดการขยะอารมณ์ในใจของคุณให้ได้ไม่งั้นสีหน้าคำพูดของคุณจะออกมาเป็นเชิงลบ แล้วคนที่รับฟังก็จะรู้ ย้อนกลับมา แล้วเราทำงานทุกวัน เราเจอคนใจร้ายพูดไม่ดีกับเรา เราควรจะทำยังไง ในทางเดียวกัน เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะไม่จดจำครับ เรียนรู้ที่จะทิ้งขยะเหล่านั้นออกจากใจของเรา ด้วยการยกโทษและให้อภัยผู้ที่ทำร้ายความรู้สึกเรา ฉะนั้นผมมักจะชอบพูดว่าการยกโทษและให้อภัยผู้อื่น ไม่ใช่เป็นการให้รางวัลแก่เขานะครับ แต่เป็นการให้รางวัลแก่ตัวเรา ให้เราเป็นคนที่สุขภาพจิตดี สุขภาพจิตแข็งแรง เป็นคนที่มีความสุข และมีพลังบวก พร้อมจะส่งสิ่งดีๆออกไปมากมายครับ ฉะนั้นวันนี้โลกเรายิ่งมายิ่งอยู่ยาก ความทุกข์ในโลกยิ่งมายิ่งมากขึ้น เรายิ่งต้องดูแลสุขภาพจิตเราให้ดีนะครับ ด้วยรักและปรารถนาดี อยากเห็นทุกคนมีความสุขและมีพลังบวกครับ ขอบคุณมากในการรับฟังครับผม